อ่าเจริญพรโยม ครับอ่า อ่าโยมเป็นอะไรครับเนี่ย
ตกจากที่สูงครับ
ตกตกที่สูง ไปทำอะไรตกที่สูงเนี่ย
อ๋อก่อสร้างครับ
ทำงานก่อสร้าง
ครับ
อ๋อตกอุบัติเหตุตกลงมา
ครับ
อ๋อกี่ปีนะครับตกลงมาเนี่ย
สิบสี่ปีย่างสิบห้าปีแล้ว
สิบสี่ปีแล้ว
ครับ
แล้วก็ตั้งแต่ตกมานี่เป็นอย่างนี้เลยไหมครับ
ครับเป็นอย่างนี้เลยครับ
อืมไปอยู่โรงพยาบาลก่อนหรือ
ไปอยู่โรงพยาบาลก่อนครับ
นานไหมครับอยู่ตอนตอนรักษาตัว
ก็ รวมสามเดือนกว่า
สามเดือนกว่าที่อยู่โรงพยาบาล
ครับ
แล้วก็กลับมาที่นี่
ครับ
อ่าแล้วโยมไม่มีครอบครัวเลยครับ
มีครับมีแฟนและแฟนก็ตาย
อ๋อ
แต่ว่าลูกไม่มีได้ได้แฟนไม่ไม้
แฟนเนี่ยตายก่อนที่โยมจะตกหรือว่าตกแล้ว
ตกแล้วครับ
ตกแล้วตายทีหลัง
ครับ
คือตอนแรกเนี่ยแฟนก็ดูแลใช่ไหมครับอ๋อแล้วตอนตอนแล้วแฟนก็เสียชีวิตไป
ครับ ครับ
โยมก็อยู่คนเดียว
ครับ
แล้วมีลูกไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มี
ครับ
ตอนนี้คุณ โยมอายุเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบห้าแล้วครับ
ห้าสิบห้านะครับแล้วปกติมีอสมอะไรมาดูแลไหม
ครับครับมีหมออนามัยก็มาเปลี่ยน
อืม
สายเปลี่ยนอะไรให้ครับ
เป็นสายฉี่นะ
ครับ
อ๋อแล้ว เรื่องทานอาหารเรากินได้ปกติไหมครับ
ปกติครับ
กินกินได้ปกติเลยนะอ๋อแล้วอันนี้อยู่คนเดียวแล้วแล้วใครทำอาหารให้ครับ
ครับ อ๋อคนนั้นครับ
คุณคุณโยมทำอาหารให้นะครับอ๋อเป็น
ผม
เป็นเพื่อนบ้านนะครับ
เพื่อนบ้านครับ
เป็นเพื่อนบ้านนะอ๋อ แล้วอาหารที่ทำมาเนี่ย ก็อาหารปกติ
ครับ
และและโยมทานเองได้ไหมครับ
ใช้ได้ครับแต่จะใช้ยางมัดมือ
ใช้อะไรมัดมือนะครับ
ใช้ช้อนแล้วก็ยางมัด
อ๋อคือเอาไหนไหนลองลองทำให้ดูได้ไหมครับ
ช้อนอยู่นู่น
อันนี้แบบ
ครับ
ไหนยังไง อันนี้ยางเลยครับ
ครับ
อ๋อโอเคไหน ไหนลองไงทำให้ดูหน่อย อ๋อมัดอย่างนี้นะครับ อันนี้คือจานใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าสมมติไหน
มาดีครับ
มัดอย่างนี้อ่าอันไหนลอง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 ถือจานนะ อย่างนี้ครับ
ครับ
อ่าลอง
แล้วก็
อ่าลองทานใช่
แล้วก็ แล้วทาน
อย่างเงี้ยนะครับอ๋อ โอเคครับขอบคุณ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมานี่ยมนี่ สรุปว่า คุณคุณคุณน้าเนี่ย นั่งอยู่อย่างนี้เลย
ครับ
ไม่ไม่ได้ขยับไปไหนเลย
ไม่ไม่ครับขยับไม่ได้ครับ
ไม่ได้ขยับเลยนะครับอืม
ครับ
สิบสี่ปี
ครับก็นั่น
ที่ นั่งแบบนี้มาสิบสี่ปี
ครับ พอเย็นก็ให้เขาลากนอน ลากปุ๋ยนอนให้
อ๋อต้องมีเวลาจะนอนก็ต้องมีคนมาช่วย
ครับ
ก็คือลากออกไป
ครับ
แล้วก็ปูที่นอน
ครับ
แล้วเขาก็กางมุ้งให้
ครับ
แล้ว
แล้วก็ปิดบ้านให้
อ๋อปิดปิดบ้านให้
ครับผม
แล้วตอนเก็บตื่นนะ
ตอนตื่นเขาก็มาอยู่แล้ว มาตอนเช้าเขาเข้ามาให้แล้วก็เก็บที่นอนให้
อ๋อแล้วก็มานั่งตรงนี้
ครับ
อ๋อคือคุณน้าไม่สามารถที่จะทำขยับตัวได้เลย
ไม่ได้เลยครับ
แบบอ่าถัดก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลย
ลุกเองไม่ได้
อ๋อลุกลุกเองไม่ได้เลย
ก็เลยจับนั่งแล้วก็ลากเข้ามา
อืมพ่อแม่พี่น้องญาตินะมีมี
ผมไม่ไม่มีครับ
อืมแล้ว ต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สอะไรใช่ไหมครับ
ครับใช้แผ่นรองครับ
อ๋อแผ่นรองนะ
ครับแผ่นรองเฉยเพราะมันเพื่อนแล้วมันยาก
อ๋อแผ่นรองเฉย อ่าแพมเพิร์สมันยากนะ ใช้แผ่นรองเวลาขับถ่ายอะนะ
ครับ
อ่า อยากออกไปข้างนอกบ้างไหม
ก็ใจก็อยากแต่ว่ามันไปไม่ได้ครับ
ไปไม่ได้นะอ่า อ่ะคุณน้าเดี๋ยววันนี้อาตมาอยากมีสิ่งของมาให้คุณน้านะ
ครับ
อ่าเอาของมา
สาร
ไม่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 ต้องวางเฉยครับวางเฉยเดี๋ยวเดี๋ยววาง
นั่งเฉย
นั่งเฉย ข้าวสารนะ อ่าข้าวสาร แป๊บนึงแป๊บนึง เอามา เรามาเอาข้าวสารมาให้ไว้ ห้าถุง
ครับ
นะครับยี่สิบห้ากิโลน้ำดื่มมา น้ำดื่ม น้ำดื่ม อ่า น้ำดื่มนะมามาห้าแพ็คนะ อ่า ปลากระป๋องอันนี้มาให้ไว้ สามสิบ
ครับ
นะสามสิบกระป๋อง อันนี้เป็นไข่นะ ไข่ไก่ไข่สดนะอันนี้เป็นไข่เค็มนะ น้ำมันพืช น้ำมันพืชสี่ขวดนะ
ครับ
ขวดนะนะครับอ่าอันนี้ซอส น้ำปลาอันนี้หมูหยองเนี่ยอันนี้เก็บไปทานได้
ครับ
นะครับเวลา เราทำกับข้าวมาเนี่ยเราเก็บไว้ทานได้ อันนี้เป็นปลาเค็มนะครับ อ่ากุนเชียง อ่าน้ำพริกทานทานน้ำพริกได้ไหมฮะ
ใช่ครับ
ได้นะอ่าน้ำพริกเผาเนี่ยขอผักมาก่อนขอผักมาก่อน
เผาเนี่ย พักก่อนพักก่อนนะ
อ่าน้ำพริกต้องกินคู่กับผักนี่
อ่า
นี่
ปลอดสาร
นี่ผักนะครับเนี่ยอันนี้ทานคู่กับน้ำพริกได้ เอามาเอามา
มาม่า
มามาไว้หนึ่งลังนะครับ มามาหนึ่งลัง อ่าวุ้นเส้น
เส้น น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายสามกิโล
ไมโลโอวัลติน
อ่า ไมโลโอวัลตินทานได้ไหมครับเนี่ย
ได้ครับ
ได้ชงได้ไหม
ได้ครับ
ชงได้นะเนี่ยมีไมโลโอวัลตินมี เนสวิต้าเครื่องชง
ครับ
แทนข้าวได้นะ อ่า
ข้าวเหลือง
นมอีกหนึ่งลัง
ครับ
กินนมไหมเนี่ย
นี่ครับ
อ่ากินนมนะอันนี้เป็นขนมปังนะอ่าขนมปัง อ่า
ซักฟอก
ผงซักฟอก หนึ่งห่อใหญ่
ยาประจำบ้าน
ยาสามัญนะครับ
สบู่ยาสีฟัน
อ่าสบู่ยาสีฟันนะ
ยาล้างจาน
น้ำยาล้างจาน ก็สิ่งเหล่านี้ ก็เข้าใจว่าคุณน้า ก็ไม่ไม่ทำข้าวเองนะครับ แต่ว่าก็จะได้เอาไปให้คนที่เขาดูแล
ครับ
ทำมาให้คุณน้าได้ทานนะ
ครับ
คนคุณโยมนี่ใช่ไหมครับคุณโยมเข้ามาตรงนี้ก็หน่อยครับแล้วก็มาไกลนิดนึงตรงนี้แรกเข้ามาหน่อย อ่าตรงนี้คนนึง อ่าก็เดี๋ยวฝาก อ่าสิ่งของนี้นะครับช่วยช่วยทำมาให้คุณน้าเขาด้วยนะครับอ่าโอเคครับ เยอะไหมครับคุณน้า เยอะนะครับอ่าดีใจไหมครับ
ดีใจครับ
อ่าดีใจขอตังค์ให้แกด้วย เดี๋ยวผมให้ตังค์คุณน้าไว้ด้วยนะเมื่อกี้บอกอยากกินอะไรนะ
พวก พวกพวกอะไร
อ๋ออยากกินน้ำขวดนะได้ได้เอาไว้ซื้อนะ
ครับ
อ่าได้เอาไปซื้ออยากกินอะไรก็ซื้อเอานะ
ครับ
อ่าครับ โอเคครับ แล้วก็ เมื่อกี้บอกว่าใช้แผ่นรองใช่ไหมครับ
ครับ
ต้องมีแผ่นรองขอแผ่นรองนะครับ อ่า
ที่บ้านหนูยังมีนะที่บ้าน
นะ นี่นะ
ถ้าขาดไปเอาที่บ้าน
แผ่นแผ่นรองนะครับอ่า
ครับ
นี่แผ่นรองนะครับ อ่า นี่เอาไว้เยอะเลย เอามาอีกเอามาอีก เอานี่มานี่เป็นเชชู่ เห็นอ่าต้องใช้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเชชู่นะครับ มาเชชู่มา เชชู่มานะใช้ไปนานไหมครับเนี่ย
นานครับ
นานนะอ่าจะได้เก็บตังค์ไว้ด้วยนะ
ครับ
อ่า เอาละเดี๋ยวอาตมาไปก่อนนะโยมนะ
ครับ
ดีใจนะ
ดีใจครับ
โยมฝากแกดูด้วยนะอ่าเป็นบุญไว้ให้นะทำมาบุญนะครับ
ท่านใด ที่ได้รับชมแล้วได้ช่วยกดติดตามช่อง หรือกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำงานของทีมงานปันน้ำใจ และมีส่วนในการช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียงต่อไป